ในเรื่องส่วนของปัญหาเหนียงใต้คางอะค่ะ ก็คือจะเป็นความหย่อนคล้อยที่มาตามอายุ ก็แน่นอนค่ะ ทุกคนก็อยากดูเด็กดูสวย แล้วก็มั่นใจแบบฟรีซไว้ เออหมอคะขอหน้าแค่ประมาณ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกอะค่ะ เท่านี้แหละไม่อยากแบบกว่านี้ทำได้ค่ะ ก็คือสามารถสลายไขมันได้ ก็จะมีตัวสารสกัดที่สามารถฉีดสลายไปได้ ก็คือเห็นผลทันทีเลยภายในหนึ่งสัปดาห์ แล้วก็กระชับด้วยนะคะ
โอ้ คือทำให้หน้าเด็กเหมือนหน้าเด็กได้ด้วยใช่ไหมครับคุณหมอครับ
ขอ <laughs> ใช่ค่ะ ตัวนี้คือสามารถขอรีวิวได้หลังไมค์ได้เลย ก็แนะนำว่าให้คนไข้ได้ดู เอ่อ before after ก็จะสามารถเข้าใจได้ว่า โอ้ ทำได้จริงๆ เพราะว่าบางคนคิดว่ามันทำไม่ได้ เป็นเรื่องที่เกินจริง อ่า เดี๋ยวนี้วิทยาการไปไกลมาก ก็คือสามารถทำได้เลย
มันจะอันตรายไหมครับคุณหมอว่าทำแล้วเนี่ยเหมือนเอาอะไรมาเติมแต่งหน้าตาเรามันจะมีผลในระยะยาวไหมครับในส่วนตรงนี้
โอเคค่ะ ก็ต้องบอกว่าถ้าจดทะเบียนเป็นยาได้อะค่ะ ส่วนใหญ่ก็คือจะมีการทำงานวิจัยในระดับกว้างขวางอยู่แล้ว ยกตัวอย่างเช่นวัคซีนค่ะ อ่า ยกตัวอย่าง อ่า ถ้าเขาจดทะเบียนเป็นยาได้เนี่ย ก็คือเขาจะมีการวิจัยไปทั่วโลก เราก็เลยมั่นใจได้ว่ายาตัวนี้ปลอดภัย ถ้าหากว่าขึ้นทะเบียนเป็นยาแล้วอะค่ะ ก็คือมีการทดลองมาก่อนหน้านั้นแล้ว ฉะนั้น อ่า ไม่ต้องกังวลได้เลยค่ะว่าผลระยะยาวจะเป็นยังไง ก็คือปลอดภัยค่ะ